สวัสดีค่ะน้องหญิงสีไปย่างตลาดถนนคนเดินค่ะ อยู่เยื้องกับโรงแรมที่น้องหญิงพักนะคะเอารถไปนะคะเพราะว่าหยังย่านบ่มีหม้องจอดรถนะคะ ก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศ ฝั่งที่น้องหญิง จะเดินไปค่ะ อันนี้คือโรงแรมที่น้องหญิงพักนะคะนี่ เอ็มแกรนค่ะอันนี้เขาสิไปทางนี้นะคะเพื่อจะไปถนนคนเดินค่ะหรือว่าตลาดนัดคลองถมนั่นแหละค่ะ เขามีมื้อนี้วันพุธค่ะ เขามีวันพุธน้องหญิงก็มาเดินตรงนี้นะคะ นี่มองไฟได้หลายมองโรงแรมสาเกตนครนี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี่นะคะ เดี๋ยวพาเดินค่ะเดี๋ยวพาเดิน อืม อืม ฝนจะตกไหมไม่ตกนะคะเพราะว่าฟ้ายังเอ่อ ฟ้ายังแจ้งอยู่ค่ะ น่าจะบ่ตกค่ะ หือ ตกบ่ กลัวฝนตกก็ป่านนั้นนะคะเพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดผมมาใหม่ค่ะ เอ๊ะมันก็ เดี๋ยวรอก่อน รอรถหมดแล้วเราก็จะเดิน ข้ามฝั่งเอานะคะ อืม รถหมดค่ะข้ามฝั่งค่ะ อุ๊ยรอบหน้าจะมาที่นี่หรือเปล่าเนี่ย เออ น่าพักนะคะที่นี้ อืม เอารถวางค่ะ วางนะคะ ดูท้องฟ้าแจ่มใสน่าจะบ่ตกค่ะ เสือโรงพุง เออน้องหญิงก็ว่ามันก็ไกลเติบอยู่เดะแต่ว่าก็ย่างได้อยู่บ่เป็นหยังค่ะ เดินได้เดินได้ ไกลเติบแต่ก็ย่างได้นะคะ นี่นะคะ นี่เฮาสิเลี้ยวหม้องนี้ค่ะ นี่ตลาดนัดอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่หม้องจอดรถเยอะแยะเลย นี่นะคะ จุดเริ่มต้นตลาดนัดค่ะ เดี๋ยวเดินใต้อาคารไปนะคะ The High The High Market The High Market ค่ะ นี่ห้างสรรพสินค้าเพิ่นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสภานะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกับข้าวค่ะ อันนี้ฝั่งสภานะคะ เดี๋ยวย่างรอก่อนค่ะ ฝั่งนี้ของกินค่ะ น้องหญิงสิบอกว่าคนบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ เอาอันนี้อันหนึ่งอันละเท่าไหร่คะ ไปต่อค่ะเดี๋ยวอันนี้อันหนึ่ง ไม้เท่าไหร่คะ เอาเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่ง เอาอย่างละ
พันรวมเลยนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีของขายเป็นเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋า อ่า น้องหญิง เลาะเพียงแค่นี้ก็นะคะ เพราะว่าอย่างฝนมันสิตกค่ะ อุตส่าห์ไปทรงผมที่สวยมานะคะ ฝนตกมันสิยากค่ะ โอเคค่ะ น้องหญิงไปแล้วนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ มาตลาดนัดถนน อันนี้วันพุธค่ะ เขามีวันอะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าวันพุธเขามีนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไม่ได้อาจารย์ทำมา